เอาละครับเรามีแผนกนะครับแผนกอะไรว่ามาดิ
แผนกส่งกล้วยครับส่งกล้วย
เรามีกล้วยขายครับบริการส่งนะครับอ่ะไป ด้วยท่อส่งเชง ส่งเร็วทันใจนะครับ <laughs> อะไรเนาะ <laughs>
อะไรเนี่ย โอ้ ไม่ได้เนาะ
เอามาร่มสิได้อะไรมาวะมานี่ โอ้เอ็งได้อะไรมา
ขโมยรถลุงข้างบ้านมาครับ
เฮ้ยหาเกียร์ก็ไม่เป็นมานี่
เกียร์เอาไว้ไปเกี่ยวหญ้าเลย
รถลุงข้างบ้านนี่ ลุงเองทำไมนิสัยอย่างงี้วะ ไปทำรถอะไรแบบนี้ซิ่งจริงๆลุงเอง โอ้โห
แก่แล้วแก่แล้ว
แกแต่แกทำไมแกทำรถวัยรุ่นวะงงเนี่ยซิ่งนะเนี่ย
บ้าแกเป็นบ้า
ฮะ
แกเป็นบ้า
แกเป็นบ้านี่
นั่นแหละแกเป็นบ้า
เอาละครับ ว้ายี่ห้ออะไรวะเนี่ยมองไม่ออกเลยเนี่ยตัวถังอะไรเนี่ย อันนี้นะครับปกติก็ อันนี้โอ้ถังน้ำมันเลยนี่
ครับน้ำมัน
โอ้ยถังน้ำมันนะครับน้ำมันเบนซินซะด้วยนะนี่
อะไรเบา
91เนี่ย
เนี่ยถังอะไรเบา
ถังนี้เดินทางได้อยู่ประมาณสัก10 กิโลได้อยู่
2 เมตรแค่นั้นแหละ
2 เมตรพอ ใส่ดีเซลเนาะ
นะครับส่วนขุมพลังนะครับเป็นของ
นั่งข้างหน้าเดี๋ยวนั่งข้างหลัง
แขกนะครับ
ไหนจะนั่งเฉยๆลองนั่งลองนั่ง
ไม่ใช่ของจีนไม่ใช่ของแขก
แม่งโคตรสูงเลย
นี่ไงเตี้ยแล้ว
รายูอะไรเอ้ยเฉยๆก่อน
ไหน
รายูก้า ใช่ไหม
ยี่รายูก้า
อ่านว่าอะไรนะ งานดิ
อะไรนะลืมชื่อแล้ว
นั่น
ริวก้าไหมไม่รู้
ไม่รู้อายุก็ อายุกะอายุกะไม่รู้อ่านว่าอะไรครับอ่านได้แค่นี้ผิดถูกก็ไม่เป็นไร
นี่ดูโชคลุงก้อนโอ้
เป็นแบบทาง
นะครับโชคหลังก็ไปซื้อจากของเก่ามานะครับนี่โอ้แต่นิ่มว่ะ ทำไมรู้ว่าซื้อจากของเก่าเจ้าของยังไม่ได้บอกเลย ไม่รู้ข้อมูล
เดาก่อนต้อง
ไปถามลุงเองให้หน่อยไปว่ายังไง โอ้ยุคนี้นะครับต้องอาร์มเจาะโอ้แต่ไม่ได้ย่นหรือเปล่าวะย่นไหมนี่ อาร์มเจาะยืดไม่ได้ย่นนะครับโอ้
เดี๋ยวสู้มันย่นเลย ไม่มีหางปลา
ยืด
โหเองจะขับลองไหมนี่
ไม่เอากลัว
เอาลองสอนกันดิ
รักชีวิตอยู่
ไปธนาพล เดี๋ยวขับเอง
อามเจาะรูนะอามเจาะ
มั่นใจ
นะครับส่วนโหลดก็โหลดประมาณนิ้วครึ่ง
รูไล่เบาเลย
เอาได้ดิ
เอ้ยมันที่พักขา
นั่งได้ดิ
จะวางใครไง
กลางเดียว
โอ้ ขับกับ
เอาลองอัดกันดูที่ว่าจะเป็นยังไง
นี่กับรถเลยไปเลยไป
ใช้ในชีวิตจริงได้หรือไม่
ไม่น่าได้
ไม่น่าได้
โอ้ไอ้อ้อเองทำอะไรกัน <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาไหม มองไม่ทัน เรียนได้
จับดูจับอยู่ ม้วนเลยจุก
ทดสอบโชคครับทดสอบโชคหลังว่าใช้ได้ไหม